ในหมู่บ้านเล็กๆที่อบอุ่นแห่งหนึ่งในเทือกเขาอันสวยงาม มีเจ้าหมาน้อยชื่อมอมแมมตัวเล็ก ขนฟู ชอบนอนดูดาวทุกคืน มอมแมมมีความฝันว่าอยากไปจับดวงดาวสักดวง แล้วขอพรให้ได้บินได้ ในคืนหนึ่ง ขณะที่มอมแมมนอนดูฟ้า ก็เห็นดวงดาวตกลงมา มันรีบวิ่งไปที่ป่าข้างหมู่บ้าน และพบกับดวงดาวดวงหนึ่งกำลังส่องแสงอยู่ในพุ่มไม้ ดวงดาวพูดว่าเจ้ามีความฝันหรือเปล่า มอมแมมตอบว่าฉันอยากบินได้ ดวงดาวหัวเราะงั้นเจ้าต้องไปตามหา ปีกแห่งความกล้า ที่ยอดเขาสูงสุด และเจ้าจะบินได้ มอมแมมตัดสินใจออกเดินทาง แม้จะกลัวและไม่เคยไปไกลขนาดนั้นเลย ระหว่างทาง มอมแมมเจอพายุ ลมแรง และทางลื่น แต่มันไม่ยอมแพ้ ได้รับความช่วยเหลือจากนกฮูก เต่า และแมวป่า ทุกคนต่างบอกว่าความกล้าไม่ได้แปลว่าไม่กลัว แต่แปลว่าเดินต่อไปแม้จะกลัว มอมแมม เดินขึ้นยอดเขาต่อไปเรื่อยๆด้วยความยากลำบากแต่มันก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อถึงยอดเขา ดวงดาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง และมอบปีกแห่งความกล้าให้ ทันใดนั้น มอมแมมก็บินขึ้นฟ้า มันบินผ่านหมู่บ้าน กลายเป็นตำนานของเจ้าหมาน้อยที่กล้าฝัน และกล้าออกเดินทาง